ครับ ทีนี้ก็ครบจำนวนแล้วครับ ตัวเมียตัวเมียเอาไปง่ายๆครับไปง่ายๆไปแล้วครับพอจะกลับบ้านแล้วครับดูบรรยากาศครับยามเย็น ที่นี่มาเลเซียนะครับ Tasik Kenyir Elephant Conservation Village ครับ ไปยายไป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 เนี่ยไปเนี่ยไปไปไม่รู้จะระแวงอะไรกันนักหนาครับไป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 ยายไปไปบ้านไปก็ไปแล้วไปไปเนี่ยไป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 เนี่ยไปโอ้ยถอยไปเออเฮียไปเฮียไปกว่าจะตั้งหลักได้ครับไปเนี่ยไปเฮียเขาไปกันเบิดแล้วไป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 เออไป <coughs> ไปไปโอ้ยคุณยายเขาไปกันเบิดแล้วทุกมื้อครับคุณยายนี่ทุกมื้อเจ้าเก่าขาประจำไปแล้วครับอันนี้มีควานยาครับมาช่วยไล่ต้อนกันไปก็ไปง่ายครับถ้าเป็นคนเดียวก็ไปได้ครับแต่ก็ตัวนั้นบ้างตัวนี้บ้างครับแตกขะแตกฝูงกันไปถ้ามีสองคนก็ง่ายครับตัวหนึ่งไล่ข้างหน้าคนหนึ่งก็ไล่ข้างหลังกันไปเดินกันไปแบบนี้ครับเป็นบรรยากาศตอนเย็นตอนกลับบ้านครับไปยายไปยายไปเย็นไปยายเย็นไปไปเลยไปไปเนี่ยนั่นมาอีกแล้วคุณยายตีเนี่ยไปเนี่ยเสียวหลังครับเสียวหลังไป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 ตัวตูแล้วคุณยายตีเนี่ยไม่ใช่เล็กๆนะตูที่สุดในทีมงานนะครับในหมู่บ้านเราเลยครับดูครับบรรยากาศฝนก็รินนิดเดียวครับเมื่อกี้นี่ไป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 คุณยายเย็นนี่แกเริ่มจะกลัวช้างงาแล้วดูอาการแกแกคงจะมีอะไรที่แบบระแวงแล้วเห็นช้างงาแกจะหลบทองคำนี่แกก็หลบช้างคุณยายเหมือนกันนะยายทองไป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 บ้านไปเฮียไปก่อนเลยไปไปไปเฮียไปเฮียเฮียเฮียคนหนึ่งก็ไล่หน้าคนหนึ่งก็ไล่หลังไปครับก็ไม่ยากครับใจบุตรีหลวงพ่อเนี่ยไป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 ก็ไปกันหมดครับแยกย้ายกันไปคนละทิศคนละทางนะไปข้างล่างสายข้างล่างก็มีถนนแวะไปแวะมาทางนู้นทางนี้เดี๋ยวกาวีคุณยายน้ำชาคุณยายเย็นชา รู้ครับ เวลากลับบ้านเนี่ยรู้ <coughs> ก็ง่ายครับ เราทำกันบ่อยๆ เป็นเวลา เขาก็กะ เขาไม่ได้มีนาฬิกาเหมือนมนุษย์คนเรา แต่ว่าเขาก็กะเกณฑ์มันถูกเหมือนกัน เห็นคนมาหาอย่างนี้ เขารู้แล้วว่าจะได้กลับบ้านแล้ว เขาก็จะเตรียมตัว เป็นบรรยากาศ เย่ไปเย่ <coughs> ง่ายครับ แล้วก็เลี้ยง ลองดูเลี้ยงแบบนี้ เลี้ยงแบบไล่แบบ ตัวไหนไม่มีปัญหา ตัวมีปัญหาเราก็ไม่ไล่แบบนี้ครับ ก็ดูแต่ละเชือกแต่ละตัว แต่บรรดาตัวเมียนี่ไม่เป็นไรครับ ทำบ่อยๆ เขารู้ เขาชินแล้ว นู่นครับ ข้างหน้าก็ไปแล้วครับ เป็นแถวเป็นแนวกันไป ตามอัธยาศัย ไป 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 เนี่ย นั่นก็ต้องรอควาญมาตามครับพวกนั้น ไป ยายไป ไป ตัวงาก็ต้องมีคนคุมนะบางครั้ง ปล่อยไปเรื่อยๆ กันหลายๆ เชือกหลายตัวไม่ได้ครับ ตัวงาก็ไปเล่นกัน ก็ไม่ถึงบ้านสักทีครับ ไป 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 ก็เป็นบรรยากาศอีกอย่างหนึ่ง ตัวนี้จะเป็นร่องน้ำครับ คุณยายก็ระมัดระวัง ก็ข้ามช้าๆ ครับ ไป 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 คุณยายเตก็ระวังภัยให้คุณยายเย็นครับ ไป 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 ยายไป ไป ไปเนี่ย ไป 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 โอ้ย ระวังนะ ระแวดระวัง ป้องกันหลังให้คุณยายเย็น ไป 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 มีอะไรก็คุยกันนะครับ คุณยายสองเชือกนี้ แล้วครับ นี่ก็ถึงบ้านแล้วนี่ ใกล้ๆ กับบ้าน ไปวันหนึ่งก็ 100 เมตร 200 เมตรอย่างนี้ ก็บริเวณแถวๆ บ้านพักเรานี่แหละ ก็มีที่มีทางให้ไปปล่อยไปเดิน มีเวลาเยอะๆ ก็ไปไกลๆ ครับ เวลาน้อยๆ ก็มาใกล้ๆ บ้าน นี่ไปตามหาง่าย อันไหนอากาศดีก็ไปไกลหน่อย อันไหนอากาศไม่ดีแล้วก็อยู่ใกล้ๆ ก็มีอะไรฉุกเฉินก็ได้ทันเวลาครับ เอาครับ จากนี้ไปก็จะไปถึงบ้านแล้ว ถึงน้ำแล้ว ก็เล่นน้ำ แช่น้ำเหมือนเดิมครับ แป๊บเดียวก็ถึงบ้านแล้วครับ นะครับ บรรยากาศน้ำบ้านเรา น้ำเยอะครับ ช้างเราเล่นโคลนเล่นดินก็ไม่ต้องกลัวครับ ไม่ได้จ่ายค่าน้ำครับ สบายครับ ก็เล่นน้ำแบบธรรมชาติ ผิวพรรณน้องช้างก็อุดมสมบูรณ์ครับ สวยสดงดงามครับ น้ำแร่อย่างดี มาจากภูเขาสูงครับ ก็ไหลทั้งปีครับน้ำที่นี่ หน้าแล้งๆ นี่ก็อาจจะน้อย น้ำน้อยแล้วก็เอารถมาขุดมาตักออก ก็เอาทรายออก ก็มันเป็นทรายครับที่นี่ ไม่ใช่ดินเหมือนบ้านเราก็เป็นดินทราย ลงมาจากภูเขาก็เอารถมาตัก เราไปกองไว้ แล้วก็เอาไปใช้ธุระใช้งาน นี่ครับ มาถึงบ้านแล้วก็แบบนี้ นี่ครับบรรยากาศ คุยกันกินน้ำกินท่าเสร็จก็ลงไปแช่น้ำแล้วครับ เอาละครับ คลิปนี้ก็ฝากขอบคุณครับ ทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผม สวัสดีครับ ไปแล้วครับ คุณยายเย็นลงน้ำก่อนเพื่อนเลย ลง ลง เอบีนะ เอบี ลง มาช้างเร็วครับ ช้างเร็วครับ ดูสะอาดสะอ้านครับนี่ จะไม่ค่อยเล่นนะครับ ดินน้ำอะไรที่โคลนนั่น เอบีนี่ ครับ ตัวอื่นก็อาจจะเล่น ก็ปล่อยไปเหมือนกันครับ แต่แกไม่ค่อยไปเล่นกับเพื่อนครับ เอบี เออยู่ตัวเดียว คือไปเล่นกับตัวงาก็ไปชนกับเขา ไปสู้กับเขา กลับมาถึงบ้านก็กินน้ำกินท่าครับแบบนี้ครับ เป็นความสนุกความสุขของน้องช้างครับ สวัสดีนะครับผม ขอบคุณทุกการรับชมครับ